ค่ะ สวัสดีค่ะ หัดฤทัยชัยเสนาค่ะมื้อนี้สิมาตามผลงานโสมแดงอะมิโน TKO นะคะเนาะ มาตามผลงานโสมแดงใส่กับหอมแดง อยู่ที่ค้อวังฟ้าฮวนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ต้นหอม หอมแดงใส่กับโสมแดงอะมิโนแล้วใส่แล้วดี ดีแบบใดค่ะ มาเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก่อนโสมแดงตรงนี้ใส่เนาะค่ะ หอมมันสีเหลืองค่ะ แต่ใส่ฉีดไปสองรอบ วิธีใส่ก็คือ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้มาเบิ่งสองรอบว่าหอมแดงเนี่ยแตกกอแบบใดมาเบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ มึงแน่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะ กอหนึ่งเนี่ยค่ะ การแตกกอของเขาต้นของเขามันสีอวบเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ หลายๆต้นเนี่ยค่ะ การฉีดลงไปเนาะ ถือว่าใส่โสมแดงเนี่ยค่ะ เป็นชีวภาพ 100% สิบ่มีสารพิษเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ค่ะ เบิ่งในต้นหอมเนี่ยค่ะ แตกกอกอใหญ่น้ำหนักก็ได้เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ค่ะ แค่ฉีดลงไปสองรอบนะคะ เนาะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ต้นลำต้นสิแข็งแบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ มาเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง งามต้นหอมตรงนี้เนาะ สวนนี่คือใส่โสมแดงค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ต้นแข็ง เนี่ยค่ะ มาเบิ่งการแตกกอตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย โอ้โห เบิ่งแน่เนี่ย เนี่ย กอกะใหญ่ ลำกะใหญ่ ตั้งแต่ละหัวเนี่ยค่ะ โอ้โห เบิ่งเนี่ยค่ะ เนี่ย นี่แหละค่ะ ก็คือหอมแดงใส่กับโสมแดงเนาะค่ะเนาะ มันดี ดีแบบแตกกอได้น้ำหนักดีค่ะ ตรงนี้ค่ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องค่ะเนี่ย เสมอกันค่ะ โสมแดงใส่กับหอมแดงเนาะ ถือว่าให้มั่นใจในการใส่โสมแดงกับหอมแดงได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากความมั่นใจว่าใส่โสมแดงกับหอมแดงแล้วมันดีจังใด พ่อแม่พี่น้องก็เห็นเนาะค่ะว่าการแตกกอ แล้วก็โตเร็ว แล้วก็ใบแข็งใบตั้งตรงนี้เนาะค่ะเนาะ หนอนก็สิบ่มารบกวน มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะ สนใจโสมแดงอยากใส่กับหอมแดงเนาะค่ะเนาะ สนใจติดต่อหัดฤทัยชัยเสนา 065-505-3288 หอมแดงตรงนี้อยู่ศรีสะเกษ อยู่ฟ้าฮวนค้อวังค่ะ สวัสดีค่ะ